โอ้ย ตะเว็นคืองามแท้นี่ สบายดีพี่น้อง ยามสวยๆ ของวันอังพุธ เอ้ย ของวันอังคารพี่น้อง วันอังคาร
สบายดีป้าลุง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้สิไปนัดเจอ FC ใหญ่พี่น้อง ทางเมืองชลบุรีฝั่งลาว แต่ว่าเพิ่นสิให้ถ่ายหรือบ่ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง เฮากะเปิดเคสออกมาก่อน เจ็บเด้ มื้อนี้เป็นมื้อเปิดบุญเฮือนหินมื้อแรกนะพี่น้อง
ปราสาทเฮือนหิน
ปราสาทเฮือนหิน บุญประจำปีเดือน 4 พี่น้องจ้า
ใหญ่เลย
กะเดี๋ยวจั่งไปพ้อกันอยู่บุญคลิปหน้าเนาะพี่น้อง คลิปนี้กะสิไปนัดเจอกับ FC ทางเมืองชลบุรีฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งลาวก็มีชลบุรีคือกัน อยู่ทางพู้นแหละ
แม่น
บ่อนเคยน้ำท่วมพู้นแหละพี่น้องจ้า บ่อนเคยน้ำท่วมนี่ ละหาน้ำสองคอนน่ะ เมืองสองคอนเนาะ อันนี้อีกฟากหนึ่งข้ามเซไป บ้านดอนยะนงพี่น้องจ้า บ่อนเฮาเคยไปหาหน่อไม้กับหญิงจ่อยนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนสาวของเจ้อำมาลาหั่นแหละพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งเว้ากัน เดี๋ยวจั่งพ้อกันต่อ อยู่ไส เออ ดองอยู่ในบ้านพุ้นเนาะ บ้านอัน ดองอีน มาฮอดแล้วพี่น้อง
ตลาด
มีป้าลุงอีกรอบ บ่นะ ก็สิไปหยัง มานี่แหละก็เมือเลยเฮ้ย เดอ้ายกับพี่น้อง จื่ออยู่ดอก บูป่าหน่อไม้นำกันอยู่พี่น้องจ้า บ้านดอนยะนง คนนี้เพื่อนสาวค่ะ
พี่น้อง
เพื่อนสาวเพื่อนเจ๊อำมาลานั่นแหละค่ะ เพื่อนหญิงจ่อย เฮ้ย บัดหญิงจ่อย เบิ่งหญิงจ่อยแต่สิตื่นเนาะ
ตื่นแล้วนะ
นางมาแต่เมืองไทยพี่น้อง แต่ว่าโดนกักโตไปแล้วแหละพี่น้องจ๋า เฮ้ย เคยติดโรคติคือว่า เคยติดอยู่ไทย เซาแล้ว
เซาแล้ว
มาแล้วมันเซา มันสายแล้วสิพบกันนะ เพื่อนสาวค่ะ เพื่อนเจ๊อำมาลา เจ๊พอล่า สวยไหมคะ เลิศเลอค่ะ หุ่นของนาง ไปนำกันได้นะกับเจ๊อำมาลานะ
ไปได้บ้าง
บ่ได้ชวนฮอดมานะพร้าว แต่ข้าวก็ยังบ่ทันได้กินซ้ำนี่นะ แต่ว่าสิพาไปกินข้าว เพราะว่าบ่กิน
สองคน
ว้าย พร้าวบ่ เจ้าก็พร้าวไปเวียกบ่
มื้อคืนไปลกหญ้า ว่าเลยไปหาหน่อไม้ ไปลกหญ้า
สวยไหมคะ สวยไหมคะ
สบายดีแล้ว
อีลอยล่ำแม่
เราสบาย
ล่ำแม่เสี่ยว
สูงสำกันแล้ว
อีก 3 ปีก็ได้แต่งหน้าให้แล้ว
เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง เพิ่นได้ของมาฝากหลายอย่างนะพี่น้องเอ้ย
ของฝาก
มีสาด แล้วก็มีหมากพริก มีบักเล่น มีปลา มีหน่อไม้ เฮาได้อันนี้มาฝากเพิ่นพี่น้อง ได้ของขาวๆ เนี่ย ขาวๆ ข้าวสารพี่น้อง ปลาแห้ง
ปลาแดก
โห ปลาแดก
ปีนี้บ่ได้
อันนี้ยานาง อันนั้นไม้ต้ม
หาหน่อไม้อีกแล้ว
เฮ้ย สักกะเก็บออกเลยติเฮ้ย เก็บออกเลยเฮ้ย เฮ้ย เก็บออกให้เราเอากระต่าเมือ กระต่าอ้ายใส่ปลาได้น่ะนะ
หน่อไม้ก็ไว้ทาง
ไว้ใส่รถเจ้านะ
แบกลงเจ้านั่นนะ
รถเจ้านั่น
โอ้ย เอายังมาให้ อันนี้ผักกระโดนกับหมากเดื่อ
เมื่อได้
ขนมคาแขวเอง เอาโลดแบกลงอ่ะ ใส่ข้างหน้าโลด หน่อไม้สดๆ พี่น้อง ป้า จั่งเมือพ้อกันอีกอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ สมผัก
คันว่าซ่า บนเองแชร์จะตีกระมังว่าเขียนคันซาอีกทีให้เอามาต้มพี่
เก็บออก เก็บออก เอากระต่าลงไปให้อ้าย กระต่าหาใส่ปลาแล้วเด้อ
ปลาแดก
เฮ้ย ได้ปลาอีกพี่น้อง เดี๋ยวไปซื้อ เฮ้ย ไปซื้อน้ำแข็งดู
นี่
ไปสอนเขาบ่ได้สอนเลย
ใส่ถุงยางสีใหญ่เด้อ น้ำเบิด 2,000 นี่เขา เออ มาใส่น้ำแข็ง เออ
เกลือเด้อ
หาได้วะ เออ เออ นั่นแหละ ขอซื้อน้ำแข็งแนวนี่ มาใส่ปลานี่
พริกมันหากระหมาก
ได้ว่านี่ปลานี่อ้าย
เช้านี่
เออ โอ้ย หายอะไรเนาะ เฮาก็บ่มีหยังฝากหยังต้อนเฮ้ยเนาะ เฮาก็
แย่บ่เห็นมันเทพที่เราหมดเด้อ เอามาแจกธรรมดาเองโลด
เจอยังเจบองนะ ได้สาจักพื้นก็เคยสานะเฮ้ย
สอง
สองหรือสาม
เอาเรือนนะสอง พื้นนอนห้องอ้าย
อ๋อ เพราะว่าเฮาเคยไปเฮือนเพิ่นอยู่เด้พี่น้อง บ่อนเฮาไปหาหน่อไม้หั้นแหละ อันนั้นแหละเฮือนเพิ่นนะ หมู่ของหญิงจ่อย เฮือนบ่อนหญิงจ่อยหาหน่อไม้นั่นแหละ <laughs> หามึงเอ้ย มาอีหล่าแม่สิอัดประตูนี่ อุ้ย คือหนักแท้เฮ้ย ออกใหม่นั่นแหละเฮ้ย จนสิตาย คันเองอยู่ดีมีแฮงก็สินำขึ้นไปเล่นนำอีก อยู่สวรรค์พุ้นล่ะ
ไป
เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เฮือนนะพี่น้อง ว่าของขาย ของฝากเพิ่นน่ะมีหยังแหน่พี่น้อง เมือพ้อกันอยู่เฮือนพี่น้อง เลาะตลาดจักหน่อยกัน เป็นตาแซ่บแหม เท่าไรนี่น่ะ ก้อนละพัน
อันนี้เฮ้ย ให้ลูกสาวตัวนี้ เอามานั่งเลย ช็อกโกแลตบ้านนี้ค่ะ เค้กกล้วย
อิหยังลูก อิหยังอันนี้น่
ะ อันนี้ อันนี้เท่าใดนี่ฮะ 5,000 กีบ ขนมบ่นี่
จักนำมัน
ขนมบ่เอื้อยนี่ฮะ เป็นเค้ก เค้ก
เดียวก็อีกคนมันมือมันเว้นบ่มาเว้ย
อ่ะ เลือกเอา จักพันอันนี้ฮะ
5,000 จะได้โดนัท
อันนี้เท่าไหร่นี่ฮะ
เอาไปยังหลายแท้อีก เอามึงบ่เอาหลาย เอาอันเดียว เอาอันเดียวนี่นะ ใช่ อันนี้ อีลอย อีลอยอยากได้อันนี้บ่ จัก
เอาไอศกรีม
เองสิจ่ายเอง
บ่ เองสิจ่าย เองสิซื้อลูกสาว
โอ้ย วันนี้สิดูดเงินเสี่ยวก่อน ไม่ได้ซอก
ร้อยเท่าไหร่
เอาได้ไหม
ร้อยเท่าไหร่
จักพันก่อนน่ะนะ 20,000 นั่นแหละ เอาได้ไหม จะอะไรอ้ายไปซะเลย
เฮ้ย ผมบ่แม่นแล้วสิจะเอากล้องมันจะ
<laughs>
ขายเองเลยได้ดิ
แม่ค้า ได้ใช่แม่ค้าหวานน่ะ
สิขายเอาเองเลยได้ดิ
โอ้ย แม่ค้าหวานยังนอนอยู่
ก็บ่เอาบ่
ไปซื้อหวานมาฝากเฒ่าแม่เนาะพี่น้อง
ฮะ ผักก็บ่เอาติ
ผักหยัง พอได้กินอยู่ผักก็ได้ เราตลาดยามเช้าๆ ยังบ่ทันหนาเลยพี่น้อง เพราะว่า
มาแต่เช้า
บ่ หอยน่ะเอื้อยสิงมซะบ่ ไผสิมาส่ง
แล้วก็อัน สิต้มผักขมมาให้เลย
มันบ่ยากบ่เฮ้ย บ่ อย่ามันยาก
เอ้ย บ่ยาก ตอนแรกที่ยากมา
บ่ได้ยากแล้ว เว้าสู่โตแล้วอย่ามันยาก
มื้อวันพุธนะเขาสิไปเอาผักขมมาต้ม แล้วก็ไปงมหอย โตก็มาแวะเอานี่ ไปให้รถเขามารอนี่ โตก็ต้องมาแต่เช้าได้ คันเองมา เพราะย่านรถเขาสิมารอเอง คือที่ร้านพี่น้องในตลาดเก่า คือเขาสิ
โตสิมาขึ้นรถอยู่ปากซองบ่
อีกขึ้นมาแต่พุ้นละ บ้านดอน
บ่ สิไปขึ้นสวรรค์นะ ขึ้นรถในคิวนี่
ขึ้นอยู่บ้าน เขาไปรับอยู่บ้าน
อ๋อ นางสิขึ้นเฮ็ดงานอยู่สวรรค์พี่น้องเอ้ย
ทั้งผ้าห่มทั้งหมอนหั่นดิ
โหน บ่ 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 บ่เอาก็อย่าให้ลำบาก บ่เอาก็อย่าเด้อ บอกแล้วโลด
เอาไหมคะ
บ่ บ่ มีกินอยู่ผักก็ได้
พาเจ้เลาะตลาดพี่น้องเอ้ย
<coughs> อุ้ย แมงแคง ขายในใดน่ะ อยู่
ขายแพง
เฮ้ย ผัก เฮ้ย อันนี้มีอยู่ผักขะแยง เอามาอยู่ เองซื้อมาให้แม่
เองไปแกงอีหยัง
แกงหน่อไม้ ผักขะแยง ฮะ
อย่าไปเหยียบของเพิ่นดิ
ขะแยงแห้ง
อ๋อ เด้ๆ เดี๋ยวสิเอาผักขา นำ ขายเท่าใดตัวนี้
มัด 2,000 กีบ
3,500 บ่
เออ 3,500
จ่ายนะเฮ้ย เงินนำเจ้านะ
ได้ไม่มานะ แล้ว 25 ตัวเขา
ตัว 10,000 นะ
ไปแกงไข่หน่อไม้
ໃສເຫັດຫູໜູ?
ໂຕເທົ່າໃດນະ?
ເອີ ໄດ້ຈັ່ງເອົາ.
30 ໂຕຊະ
ແມ່ມານ ສາວແມ່ມານໄດ້
ເຮົາຈະກິນ.
ເອີ ໄດ້ແມ່ມານໄດ້ມື້ນີ້ໄດ້ ເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ຂາຍ ເຂົາຈະໄດ້ແມ່ມານ.
15 ໂຕ 10 ພັນ.
ຫາ ມຶງໄປແຫ່ງໄປຫຼຸດເຂົາ.
ຍິນບໍ່ 30
15 ກໍໄດ້ບໍ່? ອາດຈະ
ອັນ ໄປເມືອງໄທ 10 ກວ່າປີ ວ່າຊັ້ນ ຫາກໍກັບມາບ້ານວ່າຊັ້ນ ກັບມາບ້ານມາເລາະຕະຫຼາດປາກຊ່ອງຄັ້ງແລກວ່າຊັ້ນ.
ເຂົາຂ້າມກຸງເທບ.
ເຈົ້າຊິເອົາເທົ່າໃດເຈ້?
ຄືບໍ່ໃຫ້ຫົກ?
ແຖມໃຫ້ເດີ.
ໃຫ້ຫົກຊະຕິ.
ເຮືອນກໍຂອງຜົວ ຜົວ.
ຂະໜົມກັບອັນນັ້ນເມືອຝາກແມ່ຂອງນາງພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊື້ໃຫ້ ຂະໜົມກັບໂອວັນຕິນ ນະ ໃສ່ລົດໂຕນະ. ເອົາໃສ່ພໍ່ແຂກພຸ້ນ ໄປພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ເມືອແລ້ວບາດນີ້ນະ ລາກັນເລີຍ. ໄປ ໄປນັ່ງລໍ ໃສ່ກະຕ່າອ້າຍເດ້ ເອົາມາແລ້ວ. ປ້າ ຮ້ານຂາຍຄຳພີ່ນ້ອງຈ້າ ຄຳຂຶ້ນແຮງໆ ຄຳໜຶ່ງ ບາດໜຶ່ງ 30,000 ກວ່າບາດ. ບໍ່ໄດ້ໃສ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີປັນຍາຊື້ດອກ ແຕ່ຖ້າຖືກລູກຟຸກກໍຢາກໄດ້ຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຖືກເລກຊະກ່ອນ ຖືກເລກສີ່ໂຕ 400 ລ້ານ.
ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງຈ້າ ເຮົາກໍຊິໄດ້ລາຄລິບໄປພຽງສ່ຳນີ້ລະ ມາຕ້ອນຮັບ ອັນນີ້ຫ້ອງເຂົາເຈົ້າບໍ່ເຮີ້ຍ? ເອົາມານັ່ງໄໝເຮີ້ຍ? ວ່າກໍຊິເອົາຫຍັບອອກ <laughs> ຈັບຊື່ໆກໍຊິຫາຍບໍ່? <laughs> ມາຕ້ອນຮັບ FC ທາງເມືອງຊົນບູລີພີ່ນ້ອງຈ້າ ຄຸນສ່ຽວ ຄຸນເພື່ອນສາວ ມັດ ມັດ ເຮີ້ຍ ມັດປາກຖົງນະ ມັດປາກຖົງນີ້ ຂອງເຂົາເຈົ້າບໍ່?
ຂອງເຂົາໄດ້ໄປມັດ.
ເຮົາຫິວເຂົ້າເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິໄປກິນເຂົ້າຕໍ່ບັດນີ້ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ໄປເປີດຄລິບຂອງນາງວ່າມີຫຍັງແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະດີໃຈ ນາງໄປກຸງເທບນັ້ນຫຼາຍປີ ຫາກະກັບມາບ້ານວ່າຊັ້ນ ນາງກະເຫັນເຮົາໃນຄລິບຫັ້ນແຫຼະ ກໍເລີຍແຫກກັນເປັນສ່ຽວ ເປັນຄົນຮູ້ຈັກກັນເລີຍພີ່ນ້ອງຈ້າ. ລາເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີ.
ລາແມ່ລະ
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ຍ ເຮີ້ຍ ໄດ້ລາຢູ່ເນາະ ກັນ ກັນ ກັນ.